นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นพร้อมหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้ง 26 อำเภอ ประชุมเพื่อกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานพยาบาลและความปลอดภัยของบุคลากรค่ะหลังจากที่เกิดเหตุชายวัย 20 ปีบุกเข้าไปภายในโรงพยาบาลในยามวิกาลเพื่อที่จะก่อเหตุอนาจารพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้ทำให้ผู้บริหารหารือเพื่อวางแนวทางในการป้องกันโดยเฉพาะโรงพยาบาลชุมชนและห่างไกลทั้งหมด 5 แนวทาง เช่น มาตรการด้านบุคลากร เปลี่ยนการจัดอัตรากำลังบุคลากรให้มีความเหมาะสม อบรมความรู้ด้านความปลอดภัย โดยเฉพาะการกำหนดเวลาเยี่ยมที่ชัดเจน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นยังระบุว่ามาตรการเหล่านี้นะคะจะถูกนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับโรงพยาบาลแต่ละแห่ง รวมทั้งประสานหน่วยงานในพื้นที่ช่วยสอดส่อง ดูแลความปลอดภัย ทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ เพื่อให้สถานบริการด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะโรงพยาบาลทั้ง 26 อำเภอเป็นต้นแบบพื้นที่ปลอดภัยค่ะ